นาทีนี้ไม่มีกะหรี่ไหนดังเท่าแกงกะหรี่เชฟป้อมเฮียตั้งใจมางานเฮลิโคเนียเพื่อเมนูนี้เลย จะมีให้เลือกสองแบบคือซอสกุ๊กช็อปกับแกงกะหรี่แฮมเบอร์กก้อนละหนึ่งร้อยเก้าบาทรวมข้าว พวกนายแกงกะหรี่คือหอมมากคนรักแกงกะหรี่ก็คือฟินไปเลย นี่เราก็จะเปิดฝาแล้วก็เทราดข้าวลงไปเลย ในน้ำแกงกะหรี่ก็จะมีหอมใหญ่อยู่ด้วย ดูเข้มข้นกว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่เราเคยกินแฮมเบอร์กจะเป็นหมู
สัดส่วนเนื้อ เจ็ดสิบ มัน สามสิบ
เชฟป้อมบอกมา ในส่วนของปริมาณพวกนายก็ตัดสินกันเอาเองว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ในส่วนของรสชาติบอกเลยว่าอร่อยมาก แกงกะหรี่เข้มข้นหอมฟุ้งในปาก แต่ต้องบอกก่อนว่ารสจัดนะ ถ้าคนไม่ชอบเค็มอาจจะไม่ค่อยถูกใจ แต่เรามันเป็นพวก I love sodium ส่วนแฮมเบอร์กหมูก็คือนุ่มแบบนุ่มมาก เสียดายถ้าเรารวยกว่านี้จะซื้อสักสิบก้อน แต่แค่นี้ก็ฟินละ เดี๋ยวจะแนะนำอีกเมนู ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอน จานนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากร้านเชฟอาร์ต นี่เราตั้งใจมาหาพี่อาร์ตเลยแต่ว่าพี่อาร์ตไม่อยู่ ส่งพ่อค้าแซบมาแทน มาดูขนมจีนนี่ในน้ำขนมจีนก็จะมีเนื้อปลาแซลมอน ลูกชิ้นปลาไม่รู้ปลาอะไรไม่ได้ถาม หนังปลาแซลมอนผักเคียงก็ให้มาเยอะนะ เส้นก็เยอะคือจานนี้มีอิ่มอ่ะ ส่วนรสชาติเนี่ยตัวน้ำยาเข้มข้น มีรสชาติหวานมันของกะทิ หอมเครื่องน้ำยากลิ่นกระชายนี่ชัดเจน รสเผ็ดกำลังดีจานนี้เฮียแนะนำติดอย่างเดียวคือกินขนมจีนด้วยช้อนพลาสติก แล้วมันเด้งไงกระเด็นสุดเกือบเข้าหน้าเข้าตาตอนกินก็ระวังหน่อยไม่งั้นจะโดนแม่ดุมันเฮีย